ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตอนนี้เราอยู่ที่งานวิ่งครับผมงานวิ่งของ โป่ง มาประชันลัน 2022 หรือ 2022 นะครับผมนี่เป็นงานวิ่งของเทศบาลโป่งนะครับนะวันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยท้ายงานมีคอนเสิร์ตพี่เจเจตลินนะครับผมนะเขาให้เรามาบรรเลงเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักวิ่งครับผม เดี๋ยวพามาดูกันช่วงนี้กำลัง warm เสียงอยู่ครับไม่ใช่ warm เสียงช่วงนี้กำลัง warm up warm ร่างกายอยู่นะครับ warm นี่ warm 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 <laughs> เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับอีกสักครู่จะปล่อยตัวแล้ว แต่วันนี้มันแน่นอนกับประถมอินดี้ครับผม นี่พี่กั้งก็มาครับผม พี่กั้งกลับจากกรุงเทพพอดี ก็เลยให้มาช่วยงานด้วยนะครับส่วนพี่พีก็กลับจากสวนนงนุชพอดีครับผม
ได้ครับ
ไปทำอะไรไปเป็นช้าง <laughs> เปล่า ไม่เกินพี่พีก็ไปเล่นโปงลางนะไปเล่นดนตรีที่สวนนงนุชนะครับงานอะไรนะงานเกษียณครูทั้งจังหวัด โอ้โหสุดยอดงานใหญ่มาก ตอนนี้เด็กๆก็พร้อมมากครับผมพร้อมมากแดดร่มลมตกอากาศดีมากๆเลยนะครับตอนนี้ เอ้ยอย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม เอ้ยอย่ายอมอย่ายอม โอ้ยอมเด็กเทพได้ไงวะเราเด็กชนเฮ้ย เราเด็กชนอย่าไปยอมเด็กเทพดิเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เขามองแบบสมเพชคุณมากเลย
ทีนี้ด้านศอกข้างศอกหน่อยศอกด้านขวาหน่อยนะ
ชุด10ไหลนะ
นักกีฬาค่ะอย่าลืมค่ะอาร์ตกันได้เลย
อะไรเฮ้ยเป็นลมแล้ว โอ้ ให้เล่นเพลงใหม่หน่อยทำเป็นเป็นลม
เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่นะครับได้เวลาแล้วนะครับ
อ้าวพร้อม
อีก5 นาทีนะคะเราจะไม่วิ่งนะคะเราจะปิดตอนที่1
พร้อม
ชั่วโมงครึ่ง1 ชั่วโมงครึ่งด้วยกันแต่ถ้าเกิดภายใน1 ชั่วโมงครึ่งใครที่ยังไม่เข้าไม่เป็นไร
โอ้
นะคะไม่เป็นไรค่ะนะคะเหรียญยังคงมีอยู่แต่ว่าเราจะตัดจบนะคะตอน1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ นักกีฬาที่1ที่2 ที่ 3เข้ามาในพื้นที่การจัดงานได้รับนะคะได้รู้ว่าตัวเองได้ที่ 1ที่2 ที่3 แล้วเราจะให้นักกีฬาที่ชนะเนี่ยค่ะนะคะพักผ่อนเบรกก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมง
เริ่มจักกิ้มได้ไหม ข้ามตลกไปเริ่มที่จักกิ้มได้ไหม ปาด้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 าเลย เนาะ เริ่มที่จักกิ้มแล้วกันตลก มันฟรีนานเกินไปฟรีจังหวะนานเกินไปเดี๋ยวเขารอนาน
หลังจากนั้นเราจะมีการมอบรางวัลถ้วยรางวัล
เริ่มที่จักกิ้มเลยนะ
นะคะแล้วเราจะมีพิธีเปิดบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แก้มบุ๋ม
พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
พร้อมนะ อีกสักครู่เดียวนะทุกคนบอกอีกสักครู่เดียวอีกสักครู่เดียว
ใจจะขาดก็ว่าคำว่าอีกสักครู่นี่เลย
นะคะ เนี่ยแหละเราจะได้แบบพักหัวใจพักปอดจากที่เราไปวอร์มเมื่อสักครู่นี้
เฮ้ยวันนี้เต้นให้สุดๆไปเลยนะเต้นสุดๆทำไงก็ได้ให้คนวิ่งไม่เหนื่อยอ่ะ
เต้นจัดเต็มมาก20 นาที
แต่เราเหนื่อยแทน
นะคะ
เอาเราไปวิ่งแทนแล้วมาเล่น
มินิมาราธอนกับโป่งมาราธอนรัน 2022 5 4 3 2
เกตจับไว้แป๊บนึง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกแป๊บนึงเพิ่งผ่านไป2 นาที เพิ่งผ่านไป2 นาทีอีกสักครู่ค่ะเราจะปล่อยนะคะ
ตอนนี้เขาขอเคลียร์นักวิ่งก่อนนะครับเขาของดใช้เสียงเคลียร์นักวิ่งก่อนแป๊บ
5:45 5:45
เดี๋ยวช่วงนี้
หนึ่งนะครับ เฮ้ยอะไรจะเต้นก็เต้น
มันเหมือนกันหมดเลยใครเป็นใคร
ฮะ เอาจะเอาหลับไปหลับบนรถเลย รับค่าแรงครึ่งเดียวอุ้ยลืมไปวันนี้ฟรีงานช่วยงานช่วย งานช่วยงานตบไหล่ขอบใจมากลูก
ชูมือขวาค่ะชูมือขวากำปั้น
เดี๋ยวเรามาถ่ายเบื้องหลังกันครับผม
มือขวาครับมือขวายกมือขวามาครับมือขวา
มือขวานะคะมือขวา หนึ่งสองเย้
ใช่เลย
เราเป็นสายย่อนะพี่สายย่อ
มนุษย์ชาบะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
พิธีกรนะคะ
ขอแยกคลิปแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวร้อนมือร้อนมือ
นักกีฬาครับพอแล้วนะครับไม่ต้องทำมาแล้วนะข้างหน้านะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแยกคลิปนะครับก็เดี๋ยว
เหลืออยู่ช่วยนะ
แป๊บนึง
รอติดตามรับชมต่อไปของช่วง
เพิ่งผ่านไป4 นาท
รุ่
ี
นอะไรวะรุ่น5กิโลเมื่อกี้ไปรุ่น10กิโลเนาะ
รอสักครู่รอสักครู่
นะเดี๋ยวชมบรรยากาศการวิ่งรุ่น10กิโลแล้วครับการบรรเลงยาวๆของเราไปได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ